มาดื่มกาแฟกับแม่น้องนะคะ วันนี้ค่ะแม่น้องเลิกงานเร็ว ดังนั้นก็เลย <coughs> นั่งดื่มกาแฟดำค่ะ รอเวลานิดนึงนะคะ วันนี้ทำไมแม่น้องถึงเสร็จเร็วใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้แม่น้องเข้างานตีสี่ครึ่ง แล้วทีนี้ก็เสร็จจากที่แรกแล้วก็มาที่ที่สอง แล้วพอดีว่าที่ที่สองนะคะ มันยังไม่มีคนมาทำงานดังนั้นแม่น้องก็เลยเสร็จเร็วค่ะ ตอนแรกจะบอกว่าเขาปิดไม่มีคนมาทำงานแต่ว่าแม่น้องเห็นเห็นขาคนเดินมาแล้วนะคะ ดื่มกาแฟดำเสร็จแล้วก็ถึงจะเดินลงไปข้างล่างค่ะ ตอนแรกนึกว่าไม่มีคนมาทำงานแม่น้องก็จะเดินปิดไฟให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เมื่อกี้เดินไอ้ส่องดูตรงไอ้ประตูตรงนั้นมันมีคนมาทำงานแล้ว ดังนั้นก็เลยไม่ต้องปิดนะคะ มาดื่มกาแฟกับแม่น้องค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าจากประเทศสวีเดนค่ะ กาแฟดำรอบนี้แบบ โอ้ยขมมากเลยอะตาโรยเลยค่ะ เมื่อวาน เมื่อวานแม่น้องก็แพลนว่าจะไปถ่ายรูปกับไอ้ดอกไอ้ซากุระนะคะ พอดีว่าถนนเส้นนั้นที่แม่น้องเคยไปถ่ายอะดอกมันบานแล้ว แล้วทีนี้ เมื่อวานก็เป็นวันหยุดวันแรงงานใช่ไหมคะ Good morning <laughs> เมื่อวานก็เป็นวันแรงงาน แล้วทีนี้ก็ไอ้ก็หยุด ก็นอนนอนนอนตื่น นอนตื่นตอนไอ้สิบเอ็ดโมงเกือบจะเที่ยงอะค่ะ แล้วทีนี้ก็ ก็เลย ก็เลยดูหนัง ดูหนังเรื่องสายรักสายสวาทดูเวลาเราดูหนังนะคะ มันจะเพลิน เพลินแล้วทีนี้ร้องไห้อินตามหนังทุกคน ป๊าป๊าบอกที่รักมันคือละคร เออ ละครก็ช่างคือฉันอิน ฉันจะร้องไห้อะไรเงี้ย ถือว่าล้างตาด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่น้องไปล้าง เดี๋ยวกลับบ้านละค่ะ แม่น้องพาไปชมในเมืองนะคะ Hej då trevlig helg เดี๋ยวแม่น้องลงฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าไม่ได้เอาขยะลงไปทิ้ง เดินลงบันไดดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าลิฟต์แล้วเดี๋ยวสัญญาณมันหายนะคะ เดี๋ยวนิ่งสักพักลืมอะไรหรือเปล่า <laughs> เพราะปกติ เพราะปกติจะลงประตูด้านหลัง จะต้องเอาขยะไปทิ้งตรง ตรงโรงขยะ แต่วันนี้มาประตูด้านหน้า คิดนิดนึงค่ะ ไม่ลืมอะไร เพราะว่าวันนี้ไม่มีขยะ มี มีแค่กระดาษทิชชู่สองสามชิ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ เดินลงนะคะ เดินลงข้างล่าง โอ้ยออกมาข้างนอก โอ้ย เย็นสดชื่นค่ะ แต่ว่ามันเหม็นกลิ่นดอกลับนะคะ เดี๋ยวแม่น้องดื่มกาแฟให้หมดก่อน เดี๋ยวแม่น้องพาเดินชมในเมืองนะคะ เดิน เดินเล่นแล้วก็เดินไปทางชายทะเลค่ะ ตรงท่าเรือ เดี๋ยวแม่น้องจะพาเดินชมแป๊บนึง ดูตอนนี้ไอ้ต้นไม้เขียวขจีแล้วค่ะ สวยงามมากเลย โอ๊ยขมมากเลยอ่ะ เดี๋ยว โอ้ยผู้บ่าวมา คนนี้ทำงานที่ ที่แม่น้องทำความสะอาดนะคะ คุณมอรอน
Bra.
Ja, jag är bra tack du själv.
Det är bra, tack.
Idag jag tänker kanske här är stängd.
Nej, nej, jag du sov morgon.
Ja, trevlig helg.
Samma.
Tack. เนี่ยคนนี้แหละค่ะ คือแม่น้องจะมาเจอเขาแบบว่า เออคนแรกทุกครั้งเลยค่ะ คนที่นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ วันอังคารกับวัน วันอังคารกับวันพฤหัสแม่น้องก็ทำอยู่ตึกนี้ค่ะ อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ อยู่ชั้นสาม อุ๊ย บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่น้องพาเดินไปทางนี้ดีกว่า ปากแห้ง <laughs> นี่ก็คือเสน่ห์เมืองหนาวอีกอย่างหนึ่งค่ะ พอจะเข้าสู่ฤดูร้อน ใบไม้ผลิออกมาก็จะเขียวขจีสวยเนี่ยค่ะ แต่ว่า กลิ่นนะคะ มันจะได้กลิ่นดอกรักค่ะทุกคน กลิ่นมันจะฉุนๆเหม็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ทุ่งดอกรักก็บานสะพรั่ง ทุกสวนแล้วค่ะ ตึกแรกที่แม่น้องทำงานก็อยู่ตรงข้ามกับรูปปั้นนั่นแหละค่ะ เดินตรงไปก็เป็นโรงแรมที่แม่น้องทำงาน เดี๋ยวไงที่แม่น้องเคยไปทำความสะอาด เดี๋ยวไงแม่น้องพาเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ ก็จะมีรถกวาดทำความสะอาดถนน เดี๋ยวอีกหน่อยใบไม้ต้นไม้แต่ละต้นที่ใบมันออกมา หมดแล้วนะคะ ถนนเนี่ยก็คือจะเกลี้ยงจะแบบสะอาดมากๆอะไรนะคะ คือเขาก็จะทำความสะอาดพวกใบไม้ที่แบบว่ามันร่วงลงพื้นที่มันแห้งอะ ทิ้งไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสะอาดสะอ้าน ตรงนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโด คือเขาก็จะมีที่จอดรถอยู่ใจกลางตึกเนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทเป็นบาร์ ด้านล่างข้างในก็จะเป็น มีโต๊ะมีอะไรให้เรานั่งดื่มอะค่ะ นั่งกินข้าว จะนั่งข้างนอกก็ได้ นั่งข้างในก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงไง ตรงข้ามก็เป็นคนุตพุงเต้นนะคะ เออก็คือเป็นสถานีรถไฟเป็นท่าเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนที่มองเห็นตรงธงเอ่อสวีเดนตรงเนี้ยมันก็จะเป็นผับค่ะ เป็นบาร์เออไม่ใช่ผับเป็นบาร์ ผู้คนก็จะชอบมานั่งดื่มกัน เขาก่อสร้างอะไร ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือไอ้สำหรับเรือเล็กนะคะ เรือลำเล็ก ตรงนั้นก็จะเป็นเรือลำใหญ่ ส่วนตึกไอ้สีขาวที่มีธงสีเขียวนั้นก็คือเป็นโรงแรมค่ะ ตอนนี้โรงแรมก็มีเยอะแล้วนะคะ แต่ก่อนไอ้เวลาคนมาเที่ยวเมืองเฮลซิงบอยก็จะพากันพักโรงแรมนั่นแหละ เพราะว่ามันติดกับไอ้ท่าเรือ มันก็จะมองวิวเห็นทะเลเห็นเมืองเฮลซิงเงอร์ประเทศเดนมาร์กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือร้านอาหารไทยนะคะ Restaurant เพื่อนไทยค่ะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะ คือเขาเปิดนานมาก แล้วก็รสชาติอาหารอร่อยค่ะทุกคน รสชาติแบบว่า ก็คือไม่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ไทย แล้วก็แบบฝรั่งกินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรสชาติอร่อย ตรงนั้นก็เป็นผับค่ะ เป็นผับแล้วก็เป็นร้านอาหารตอนหัวค่ำ ตกดึกมาก็เป็นผับ เนี่ยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือโรงแรมนะคะ โรงแรม Clarion Hotel หรือว่า ซี ยู Hotel นะคะ ที่แม่น้องเคยมาทำงานทำความสะอาดตรงนี้แหละค่ะ แม่น้องเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ ก็อยากจะเข้าไปทักทายหัวหน้ากับเพื่อนๆที่เคยทำงานด้วยกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าน้องที่เพื่อนอะค่ะ คนไทย ไม่รู้ว่านางเข้ากะดึก หรือว่าเข้ากะเช้านะคะ ดูค่ะ ร้านน้ำพุ ถ้าอากาศดีๆนะคะ แบบผู้คนก็จะพาลูกมาเดินเล่นตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็เด็กๆเขาก็จะชอบเล่นน้ำนะคะ ก็เดินเข้าไปข้างในตัวเปียก พ่อกับแม่ก็เตรียมชุด มาเปลี่ยนให้ นะคะ ผู้คนก็จะพากันมานอนตากแดดอาบแดดอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีปิกนิกอะค่ะ อาหารเครื่องดื่ม ขนมปัง มานั่งกิน วันนี้ถือว่าอากาศดีมากๆเลยค่ะ ไม่หนาว และลมไม่แรงด้วยมันเลยไม่หนาวนะคะ มาค่ะทุกคนมานอนเปลเร็ว เลือกค่ะจะนอนเปลไหนดีเอ่ย มันมีอยู่สามเปล ตอนนี้ร้านอาหารนะคะ เขาก็จะเริ่มแบบ ทยอยเอาโต๊ะ ออกมาไว้ข้างนอกแล้วค่ะ โต๊ะนั่งกินข้าวนั่งดื่มข้างนอกได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเอ่อ เออริซูนนะคะ ก็คือเป็นเรือค่ะ เรือเฟอร์รารี่ข้ามฝั่งจากเมืองเฮลซิงบอยข้ามไปเมืองเฮลซิงเงอร์ประเทศเดนมาร์กค่ะ เนี่ยแหละค่ะ วันไหนอากาศดีๆ แบบว่าอยากจะไปเดินเล่นเมืองเฮลซิงเงอร์นะคะ แม่น้องกับป๊าป๊ากับน้องพอใจเราก็จะ นั่งเรือลำนี้แหละข้ามไป ถ้าถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากลงอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากไปเดิน เราก็นั่งดื่มกินข้าวในเรือค่ะ บนเรือ เราก็ทำกิจกรรมบนเรือนะคะ แต่ถ้าเรานั่งเรือลำใหญ่แบบนี้เราจะไม่เวียน เราจะไม่เวียนหัว แต่ถ้าเกิดเรานั่งเรือลำเล็กอะค่ะ เราจะเวียนหัว อันนี้เรือลำใหญ่มันจะจอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เรือลำเล็กมันจะจอดอยู่ตรงฝั่งเนี้ยค่ะ เดี๋ยวแม่น้องพาเดินดู เรือลำเล็กมันก็จะโคลงเคลงนะคะ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงนกแล้วก็นึกตลกค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่น้องกับป๊าป๊าเรา ไปหาซื้อไอ้ ของที่ร้านอาหรับช็อป แล้วทีนี้ ไปซื้อไม่รู้กี่ครั้งนะคะ ก็ไม่เคยโดน แต่วันนั้นน่ะ ก็คืออยู่ดีๆแบบว่านกขี้ใส่หัว ขี้ใส่หัวเลยนะคะ แล้วก็ร่วงลงมาโดน โดนเสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เลอะเสื้อไปหมดเลย แล้วทีนี้ป๊าป๊าก็เลยบอกว่า หม่าม้าเธอจะมีโชค เธอลองซื้อไอ้ลอตเตอรี่แจ็คพอตดูนะ ลอตเตอรี่ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้อง <chuckles> แม่น้องก็เลยบอกว่าป๊าป๊าถึงบ้านก่อน เดี๋ยวฉันค่อยซื้อ เดี๋ยวค่อยเลือกเบอร์นะคะ มันก็จะมีแบบว่า คือแบบเป็นแจ็คพอตอะค่ะ ก็คือแบบว่าเป็นลอตเตอรี่ที่ว่าให้เราเลือกว่าเราชอบเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็อธิบายไม่ถูก ก็คือเราเลือก เราก็เลือกเบอร์เอาอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ถ้าเราถูกหมดทุก ทุกตัว เราก็จะได้แบบว่าเป็นแจ็คพอต ได้เงินรางวัลใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราถูกสามตัวขึ้นไป เรา เราถึงจะได้ตังค์นะคะ ถูกสองตัวไม่ได้ ถูกสามตัว แม่น้องก็จำไม่ได้ว่าได้ตังค์กี่บาท ถูกนะคะทุกคน ถูกสามตัว ก็คือแม่น้องก็ซื้อสามแถว สามชุดอะค่ะ แล้วทีนี้คือเขาก็มีให้ตรวจ ก็คือวันอังคารกับวันศุกร์ ภายในอาทิตย์นี้แหละค่ะ วันอังคารที่ผ่านมา ก็ตรวจแล้วก็ถูกค่ะทุกคน ได้ค่าซื้อคืนอยู่นะคะ ได้ถูก ถูกไอ้แถวหนึ่งก็คือถูกแค่สามตัวเอง ก็คือหมายเลข สิบสาม สิบสาม กับสี่สิบสาม สี่สิบสาม แล้วก็หมายเลขแปด <chuckles> นึกขำมากเลยอะ ปกติเราคนไทยนะคะ แม่น้อง แม่น้องเชื่อว่าถ้าเกิดสมมุติว่านกขี้ใส่หัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่ามันจะไม่ดีอย่างงี้ใช่ไหมคะ Kronprinsesse คาร์ลโยฮาน ก็คือเป็นชื่อของกษัตริย์นะคะ ก็คือแต่ก่อนพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะ ก็คือเป็นของประเทศเดนมาร์กนะคะทุกคน เมือง เมืองเฮลซิงบอยเนี่ย แต่ด้วยความที่ว่าก็คือสมัย แต่นู้นตั้งแต่สมัยมีสงครามอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เขาก็สู้รบกันน่ะนะคะ สวีเดนก็ชนะก็ได้พื้นที่ตรงนี้มา แต่ก่อนป๊าป๊าบอกนะคะว่าทะเลตรงเนี้ยค่ะ คือนั่งเรือข้ามฝั่งไปเมืองเฮลซิงเกอร์ก็แค่ ยี่สิบ นาทีค่ะทุกคน ป๊าป๊าบอกว่าเมื่อ เมื่อหลายปีก่อนแล้วเป็นร้อยปีอะค่ะ ก็คือทะเลตรงเนี้ยต้องช่วงหน้าหนาวค่ะ ผู้คนสามารถเดินข้ามไปได้เลยนะคะ เดินข้ามไปไอไปเมืองเฮลซิงเกอร์ได้เลยอะ เพราะว่ามันหนาวมากแล้วก็น้ำทะเลมันก็กลายเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ย เห็นป๊าป๊าบอกว่าเขาจะทำไอเขาจะทำพูลเขาจะทำสระว่ายน้ำเพิ่มแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนนะคะ อ๋อเดี๋ยวไม่เดินไปตรงนั้นดีกว่าเพราะว่า <chuckles> ตอนนี้มันเป็นเวลาอาหารเช้าของที่โรงแรม ไม่รู้ว่าเพื่อนที่ทำงานที่นู่นมองเห็นแม่น้องหรือเปล่านะคะ เอ้ยเหมือนเพื่อนเลยอะ ไดอาน่าหรือเปล่า แม่น้องก็จำไม่ได้ ไดอาน่า ใช่ ไดอาน่า โอ้ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะคะ นางไม่เห็นแม่น้องนะคะ นางไม่เห็นแม่น้อง นางมองไม่เห็นแม่น้อง ไม่กล้าไปเคาะค่ะ เพราะว่า มันจะดูเหมือนเสียมารยาทหรือเปล่า เฮ้ย ไดอาน่า ไดอาน่า นางไม่ได้ยิน นางไม่ได้ยิน นางไม่ได้ยินแม่น้องค่ะทุกคน เสียมารยาทมากเลยเมื่อกี้ไปเดิน เดินไปเคาะแต่ไม่เป็นไร สงสัยมันเก็บเสียงมั้งที่เนี้ย อ๋อ ทำไมนางได้มาลง อยู่ในแผนกไออาหารเช้า ส่วนโซนนี้ก็เป็นโซนห้องพักค่ะ เป็นโซนห้องพัก ตอนที่แม่น้องได้ทำงานนะคะ แม่น้องก็จะทำอยู่ชั้น ชั้นหลักๆเลยก็คือส่วนมากจะเป็นชั้นหก ชั้นหก แล้วก็ ชั้นห้า แต่เพื่อนที่แม่น้องไปเคาะเมื่อกี้นาง นางเป็นประจำนะคะ นางประจำอยู่ชั้นห้า คือเขาจะมีฝั่งอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงระเบียงตรงเนี้ย ก็คืออย่าง อย่างมุมทาง ทางนี้นะคะ ก็จะเป็นห้อง ห้องสวีทค่ะทุกคน ที่มันระเบียงยาวๆเนี่ยค่ะ เป็นห้องสวีท ส่วน ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นอยู่ประมาณห้อง ห้องเก้านะคะ ที่มีระเบียงตรงนี้ห้องหมายเลข number เก้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องสวีท ห้องหมายเลข ห้องหมายเลขอะไรแม่น้องจำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำเป็นปีแล้วค่ะทุกคน หยุดทำเป็นปีแล้วอะ เห็นแล้วก็คิดถึงอยู่นะ คิดถึง คิดถึงบรรยากาศที่ทำงาน แต่ว่า ไม่ได้คิดถึงตอนทำงานนะคะทุกคน ทำงานนี่คือแบบตัวเล็กๆนะคะ ทำงานทำความสะอาดโรงแรมเนี่ยวิ่ง หอบผ้าปูที่นอนวิ่ง เอาของมาเก็บ แล้วก็วิ่ง เอาไอ้ปลอกหมอนผ้าปูที่นอน ไปเปลี่ยนนะคะ แล้วทีนี้ไอ้เราก็ตัวเล็กด้วย แล้วเวลาเปลี่ยนไอ้ เปลี่ยนผ้าห่มค่ะทุกคน อู้ย เป็นอะไรที่ทรมานมากอะ หมดเงินกับการรักษาแขนไปประมาณ เจ็ดพัน โครนค่ะทุกคนไปฝังเข็ม เพราะว่าแขนเดี้ยงค่ะ แล้วอีกอย่างมันทำงานมัน stress ไงคะมันเร่งรีบเพราะว่ามันต้องทำเวลาอะไรเงี้ยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เนี่ยตอนสายๆตอนเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะ ผู้คนก็จะมานั่ง